อย่างพวกเลิฟเบิร์ดอะค่ะ เขาจะชอบแทะอ่าแต่ว่าถ้าเป็น
ค่ะ
cockatiel ไซส์เนี้ยจะยังไม่ค่อยแทะ
แต่ตัวใหญ่นะ
ก็วางเผื่อเผื่อไว้
ค่ะ เช้ากับเย็น
ไซส์แบบหัดแทะแล้ว เชื่องเลี้ยงง่ายตัวนี้
ค่ะ อา ค่ะ
ขอกินทั้งวันเหมือนเรียกแม่อะ <laughs> ร้องทั้งวันตัวนี้
ค่ะ <laughs> แม่
อืมพูดเก่งค่ะไซส์นี้
<chuckles> เออ ค่ะ
อ๋อเป็นเป็นสายพันธุ์ที่พูดเก่งใช่ไหมครับ
เป็นสายพันธุ์ที่พูดเก่ง เขาเป็นมาคอขนาดเล็ก ใครที่แบบกำลังเก็บ sun รุ่นพ่อแม่พันธุ์จะเอาไปทำพันธุ์
ค่ะ
เป็นรุ่นนี้ได้เลย ใครที่เป็นมือใหม่นะคะสามารถปรึกษาได้เลยค่ะ
ค่ะ
ในเพจก็ได้
ค่ะ ค่ะ กรงเนี่ยทางร้านสามารถส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ถ้าเป็นพวกกรงพวกอาหารอุปกรณ์นะคะสามารถจัดส่งได้
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามหลวงสอง วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านทรายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ cockatiel นะคะ แล้วก็จะอยู่กับพวกเลิฟเบิร์ดด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้โห มีเลิฟเบิร์ดด้วยเหรอลูกฮะอ้าว
อยู่ด้วยกันได้ค่ะ cockatiel เลิฟเบิร์ด
มี green cheek ด้วย <laughs> ค่ะ
ค่ะ green cheek ก็อยู่ด้วยกันได้อันนี้สำหรับใครที่แบบอยากเลี้ยงตั้งแต่ไซส์แบบขนใบพายเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ ไซส์นี้ก็เลี้ยงไม่ยากนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้อ่อนมากเนาะ แล้วก็ต้องมีเวลาป้อนสามมื้อด้วย ถ้าเป็นไซส์นี้ค่ะ
อ้วนอะ เราก็เริ่มวางอาหารไข่ให้แล้ว
<laughs> เริ่มวางใช่ เพราะว่าเพื่ออย่างพวกเลิฟเบิร์ดอะค่ะ
ค่ะ
เขาจะชอบแทะอ่าแต่ว่าถ้าเป็น
ค่ะ
cockatiel ไซส์เนี้ยจะยังไม่ค่อยแทะ
แต่ตัวใหญ่นะ
ก็วางเผื่อเผื่อไว้
ค่ะ
<laughs> ใช่ให้เขาหัด
แล้วราคาเป็นไงบ้างคะ
ราคา cockatiel ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่สีค่ะ ถ้าเป็นลายลายอย่างเงี้ยค่ะเอ่อตัวละแปดร้อยหน้าร้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลายลายแบบนี้ แต่ถ้าเป็นเหลืองล้วนลูติโนตาแดงแบบนี้ค่ะ ก็อยู่ที่ตัวละเก้าร้อยถึงหนึ่งพันแล้วแต่ไซส์ค่ะ
ค่ะ แล้วแต่ไซส์
ถ้าเป็นไซส์เนี้ยตัวละเก้าร้อย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเลิฟเบิร์ดล่ะคะ
ถ้าเลิฟเบิร์ดตอนนี้ทั้งขอบตาและไม่ขอบอยู่ที่สี่ร้อยบาทจ้ะตัวละสี่ร้อย
ค่ะ Green cheek
อันนี้เป็น pineapple นะคะ ตัวละพันห้าพี่
ค่ะ พันห้าค่ะ
ค่ะ
ไซส์นี้เริ่มที่จะหัดบินหรือยังคะเนี่ย
ไซส์นี้เริ่มเริ่มเริ่มแล้วค่ะเริ่มเห่อปีกแล้วอ่าแล้วก็เริ่มหัดแทะแล้วด้วย
เริ่มนะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าไม่อยากป้อนนานก็รับเป็นไซส์นี้ได้จ้ะจากเพราะเขาก็ยังเชื่องติดมืออยู่ค่ะรุ่นนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็น green cheek ไซส์เด็กลงมาหน่อยนะคะ กับ
ค่ะ
เด็กกว่าตัวเมื่อกี้ ก็จะมีตั้งแต่เนี่ย อันนี้จะเป็นไซส์แบบว่าขายดีนะคะไซส์เลี้ยงง่ายแล้วก็ไม่เด็กจนเกินไป
ค่ะ
ไซส์นี้ก็ป้อนง่ายแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นสี
ค่ะ
pineapple นะคะ ขายอยู่ที่ตัวละพันห้าตอนนี้ใช่เราถ้าใครอยากได้เล็กลงมาอีกก็จะมีไซส์ประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
ไซส์นี้ก็ต้องมีเวลาหน่อยดูแลเยอะหน่อยพี่
ค่ะ
แนะนำถ้าเป็นไซส์นี้ให้ป้อนสี่มื้ออ่าเช้ากลางวันเย็นแล้วก็มื้อดึกด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ
ได้อันนี้ก็เป็น pineapple เหมือนกันอ่าไซส์นี้พันสี่จริงๆราคาก็ต่างกันไม่เยอะ
้ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเอาแบบง่ายๆก็ไซส์เมื่อกี้จะดีกว่าเนาะ
<chuckles> ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบขนาดไซส์ไหนเลยนะ
ใช่ อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งอันนี้ก็เป็นนกที่คนนิยมเลี้ยงเหมือนกัน crimson
ค่ะ
crimson conure อันนี้สีเขาจะมืดๆหน่อยนะคะ แล้วก็ ด้านอกเขาจะเป็นสีแดง อันนี้เวลาโตมาจะสวยมาก
ค่ะ
แล้วก็ขนาดตัวเขาจะใหญ่กว่า Green Cheek นิดนึง
ค่ะ
อ่าแต่แต่เป็นตระกูลเดียวกันกับ Green Cheek นะคะ สามารถเลี้ยงด้วยกันได้ค่ะ Crimson ตอนนี้ราคาอยู่ที่
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ค่ะใช่ตอนนี้ก็ที่ร้านจะมีทั้งหมดสามตัว
ค่ะ อ๋อนี่ไงเยอะเลย
อ่าสามตัวนี้ Crimson
อ่า ค่ะ
ใช่ สีจะมืดๆหน่อย
เอ๊ะ อันนี้น้องอะไรเนี่ย ไม่ใช่ sun ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ Green Cheek ค่ะ
Green Cheek ค่ะ Green Cheek ใช่
ค่ะ
แล้วก็ในนี้จะมีเป็น Forpus ด้วยค่ะ
นี่มี Forpus ด้วยค่ะ
อ่า Forpus
ค่ะ อ่า
ตอนนี้สีอันนี้สีสวยเลยนะคะเป็น
ค่ะ
Forpus ตัวผู้ ไซส์นี้ก็เป็นไซส์ขายดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลไม่เยอะนะคะ อันนี้จะเป็นสี American Yellow ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Blue Turquoise
ค่ะ
ตัวผู้ Forpus ตอนนี้ราคาดีนะคะ ตัวละสี่ร้อยไม่เกินหกร้อยค่ะช่วงนี้
ค่ะ
ใช่ ราคาตามสีเลย
แล้วถ้าสีพื้นล่ะครับ
ถ้าสีพื้นสี่ร้อยอ่ะเริ่มต้นที่สี่ร้อย
เขียวฟ้า
ใช่ค่ะพี่
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ Sun Conure จะเป็นไซส์ขนเริ่มคลุมแล้วค่ะ
ค่ะ
ไซส์นี้ก็เลี้ยงง่ายป้อนง่ายค่ะติดมือแล้ว
ค่ะ
ราคาตอนนี้อยู่ที่ สามพันสามร้อย
สามพันสาม
นะคะ ถ้าเป็นไซส์นี้ใช่ ถ้าเป็นไซส์เด็กกว่านี้หน่อยก็จะถูกลงมาอีกนิดนึงค่ะราคาตามไซส์ใช่
ค่ะ อันนี้ด้วยไหมเนี่ยอันนี้จิ๋ว
อย่างตัวนี้เป็นไซส์ขนหนามค่ะ
ค่ะ โอ
นะตัวนี้อยู่ที่
้
สามพันถ้วน
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ถ้าใครอยากแบบว่าเลี้ยงตั้งแต่อ่อนๆเลยติดมือแน่นอนตัวนี้นะคะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ <laughs>
ใช่ เพิ่งมาจากแม่เขาเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ค่ะ
โอ้ ค่ะ
เป็น Hahn's Macaw
โอ
Hahn's Macaw
้
อันนี้สำหรับใครที่ชอบแบบนกพูดเก่งๆ แต่ไม่อยากเลี้ยงแบบตัวใหญ่
ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็ Hahn's Macaw ก็เป็นทางเลือกที่แบบว่า
อ่า
ดี ตัวไม่ใหญ่มาก
ค่ะ
ใหญ่กว่า Sun นิดหน่อยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องพูด้คือพูดเก่งเลย
โอ ค่ะ อันนี้คือการร้องกินหรือว่ายังไงคะเนี่ย
ค่ะ ใช่ร้องขอกิน
ร้องขอกิน
อ่าเหมือนเรียกแม่อะ <laughs> ร้องทั้งวันตัวนี้
<laughs> แม่
อืม พูดเก่งค่ะไซส์นี้
<chuckles> โอ้ ค่ะ
อ๋อเป็นเป็นสายพันธุ์ที่พูดเก่งใช่ไหมครับ
เป็นสายพันธุ์ที่พูดเก่ง เขาเป็นมาคอขนาดเล็กอะค่ะเป็นตระกูลมาคอใช่
ขนาดเล็กนะ อ่า หนูคุยเก่งใช่ไหมลูก หนูพูดเก่งนะ
<laughs>
อ่า <laughs> แล้วราคาเท่าไหร่นะคะนี้
จ้ะ ราคาตัวนี้อยู่ที่หมื่นสามค่ะ
หมื่นสาม
อ่า Honey หมื่นสาม
ค่ะ เราเช็คเพศหรือยัง
ตัวนี้เช็คเพศแล้วเป็นตัวผู้นะคะ
ค่ะ
อ่า เป็นตัวผู้
แล้วถ้าเช็คแล้วเพศผู้กับเพศเมียราคาต่างกันไหมคะ
ราคาพอๆกันค่ะ ถ้าเป็นพวกลูกป้อนค่ะพี่ใช่
ค่ะ ค่ะ โอ้ย นี่ไงลูกมาหัดแท้ดิคะเนี่ย
<laughs>
เนี่ย เต็มเลย
ยังไม่ยอมกินเลยตัวนี้ <laughs>
<laughs>
อันนี้จะเป็น cockatiel ที่ไซส์โตขึ้นมาหน่อยอะค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากเลี้ยงนานไม่อยากป้อนนานนะคะ ก็ใช้เป็นอ่ารับเป็นพวกไซส์ขนคลุมแบบนี้ได้เลยค่ะอันนี้ป้อนอีกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็สามารถลดมื้ออาหารได้แล้วค่ะ
ค่ะ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยนะ
นะ ตัวใหญ่ อันนี้เขาก็เริ่มหัดแทะบ้างอะค่ะ
ค่ะ
ป้อนอีกไม่นาน
ค่ะ โอ้ยดูแต่ละตัวสิลูกน่ารักกันจริงเลยมองค่ะ <laughs> ค่ะ
มอง อันนี้เป็นสีมุกค่ะ
ค่ะ มุกเท่าไหร่นะคะ
มุกอ่าอันนี้ตัวละแปดร้อยค่ะ
ค่ะ
ใช่
แล้วแต่เลือกเลยนะเนี่ยว่าชอบไซส์ไหนนะคะ
อ่าราคาตามสีราคาก็
ค่ะ
ช่วงนี้จะอยู่ที่หกร้อยจนถึงพันหนึ่งค่ะแล้วแต่สีเลยถ้าเป็นเนี่ยค่ะตัวสีดำๆ
normal
normal แบบนี้ค่ะตัวละหกร้อยอ่าใช่
อ่า ก็คือหกร้อย มีเข้ามาตลอดนะคะไม่ขาดนะ
มีเข้ามาเรื่อยๆถ้าเป็น cockatiel นะคะ
ค่ะ ตัวนี้น้องตัวใหญ่มากเลยอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ
<laughs>
<chuckles>
อันนี้เป็นลูติโน่
ว่าไงลูกฮะ โอ้ ค่ะ นี่ค่ะ นี่คืออะไรคะลูกฮะ หนูเป็นพรีเซนเตอร์เหรอลูก
<laughs> ตัวนี้เป็น
ฮะ
cockatiel ตัวนี้ที่ร้านป้อนเขาเช้าเช้ากับเย็นค่ะเป็นไซส์แบบหัดแท้แล้วเชื่องเลี้ยงง่ายตัวนี้
ค่ะเช้ากับเย็น ค่ะ อ่า ค่ะ
ขอกินทั้งวันนะคะ <laughs> ขอกินทั้งวันไปไหนก็คือให้เกาะไหล่ไปด้วยได้เลยตัวนี้
โอ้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  <chuckles> ขอกิน อ๋อ มามามาเกาะไหมเกาะไหมเกาะไหม
ใช่ ลงไหม
เกาะมือไหมอ่ะ ไม่เอาอีกเหรอลูกฮะ โอ้
<laughs>
ไปเที่ยวไปเที่ยว ปล่อยไหมคะ
ปล่อยปล่อยค่ะตัวนี้ <laughs> ขายอยู่ตัวละพันสองค่ะไซส์หัดแท้ใช
<laughs> พันสองใช่ไหมลูกอ่ะโอ้ยหนูหนูเชื่องโอ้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  <laughs> อ่าอ่าอ่า
่ <laughs> ค่ะ อันนี้เป็น cockatiel ไซส์อ่าเอาเอาไปทำพันธุ์ได้แล้วนะคะอายุเขาจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งขวบค่ะไซส์นี้สำหรับใครที่แบบว่ามีตัวผู้หรือตัวเมียอยู่ที่บ้านนะคะ
ค่ะ
อยากหาคู่ก็แนะนำเอาเป็นไซส์แบบนี้ไปได้เลย ใช่ เพราะว่าถ้าเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนมาเนี่ยโตไม่ทันกันเนาะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ราคาไม่แพงด้วยถ้าเป็นนกโตราคาแบบพอๆกับลูกป้อนเลยค่ะ อย่างนี้ก็อยู่ที่ตัวละพันสองถ้าเป็นสีเหลืองล้วนนะคะ
ค่ะ พันสอง ค่ะ ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่
โครงสร้างเขาสวยอะโครงสร้างใหญ่ค่ะ
สีสวย
สีสวยด้วยค่ะ
อ่า cockatiel อันนี้ก็เป็นนกโตเหมือนกันค่ะ แต่ในกรงเนี้ยเขาจะคละเป็นพวกสีดำสีอะไรอยู่ด้วยกันด้วย
ค่ะ มีหลายสี
อายุอ่ะกรงเนี้ยอายุจะอยู่ที่ประมาณสี่เดือนถึงประมาณหนึ่งขวบแล้วแต่ตัวนะคะใช่บางตัวก็คือพร้อมทำพันธุ์และบางตัวก็ยังเด็กอยู่ใช่เอาไปเลี้ยงรอก่อนได้
ค่ะ
แต่ว่าไม่เชื่องนะคะกรงนี้เป็นนกโตหมดแล้วค่ะ
ค่ะ พี่ไม่เห็นสีขาวเลยใช่ไหม
สีขาวล้วนวันนี้ไม่มีเลยนกโต
ถ้ามีราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ สีขาวล้วนจะเท่ากับสีเหลืองล้วนเลยค่ะประมาณตัวละพันสองนกโตค่ะ
พันสอง ค่ะ นกโตนะพร้อมทำ
ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นพวกสีลายลายดำๆอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่ตัวละแปดร้อยถึงหนึ่งพันไม่เกินนี้
ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยน้องคนเนี้ยเขากินอย่างเดียวเลยอ่ะ <laughs> ไปแล้ว
<laughs> เก่ง
เขาถ่ายกันอยู่หนูกินคนเดียวเลย <chuckles>
ค่ะอันนี้หงส์หยกนะคะสำหรับเด็กเด็กๆที่แบบว่าอยากจะหัดเลี้ยงนกนะคะราคาไม่แพงแล้วก็สีสวยด้วยนะคะ
ค่ะ สีสันสดใสสวย
ใช่อันนี้เป็นหงส์หยกนกโตค่ะ
ค่ะ
ใช่มีสีสันให้เลือกมากมายเลย
ตัวใหญ่อ่ะ
อ่ะ ตัวใหญ่ถ้ากรงนี้ค่ะจะเป็นนกที่โตพร้อมทำพันธุ์แล้วนะคะที่ร้านจะขายอยู่ตัวละร้อยยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเป็นนกเด็กอายุประมาณสองเดือนไม่เกินสี่เดือนห้าเดือนเนี้ยค่ะอยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ ก็เลือกได้ทุกสีเลยนะ
อ่าราคาไม่แพง ใช่สามารถเลือกสีได้เลยค่ะ
ค่ะ เขาก็ให้ไข่กันทั้งปีนะคะ
หงส์หยกจะเลี้ยงง่ายไข่ง่ายนะคะ
ค่ะ
ใครที่แบบอยากเลี้ยงเอาไว้เพาะพันธุ์เป็นแบบอาชีพเสริมก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าเขาแบบให้ลูกง่าย
ค่ะ ให้ลูกกันทั้งปีนะ
อ่า ให้ลูกทั้งปี
ค่ะ
กรงนี้ก็คือเหมือนกรงข้างบนเลยค่ะ เป็นนกโตพร้อมทำพันธุ์
อา
อันนี้อายุเขาจะอยู่ประมาณ
สีสันสด
แปดเก้า เดือนแล้วค่ะ เอาไปทำพันธุ์ได้เลย
ค่ะ
ใครที่แบบว่าไม่อยากรอเนาะ ก็คือเอาไปต้องการให้เขาแบบมีลูกไวๆ
อา
ไข่ไวๆก็เป็นรุ่นนี้ได้เลย
ค่ะ
นกโตแล้วค่ะ ราคาไม่แพงไม่ได้ต่างจากนกเด็กเยอะ
ค่ะ
ตัวละร้อยยี่สิบ
ถ้าเป็นนกเด็กเนี่ย สีเขาก็อาจจะยังไม่ค่อยสดขนาดนี้ด้วยนะค่ะ
อ่านกเด็ก ใช่นกเด็กสีเขาจะอ่อนอ่อนกว่า
ก็จะอ่อนกว่า
จะยังไม่สดเท่านี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นหงส์หยกนกเด็กหน่อยค่ะ อายุประมาณสองเดือนไม่เกินสี่เดือนค่ะ อันนี้เอาไปก็ต้องเลี้ยงรอสักพักหนึ่งก่อนนะคะ
ค่ะ
กว่าจะทำพันธุ์ได้ แต่รุ่นนี้ราคาไม่แพงค่ะ ตัวละร้อยถ้วน
ค่ะ
ค่ะ เลี้ยงง่าย
ตัวละ หนึ่งร้อย นะ ถ้าเป็นไซซ์นี้
ใช่ ใช่ค่ะ แต่เลี้ยงรอไม่นานนะ
ค่ะ
เพราะว่าหงส์หยกเขาทำพันธุ์ได้ตอนอายุประมาณเจ็ดเดือนก็ทำได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่ อันนี้เราก็สับรอดูพัฒนาการสีของเขา เพราะว่าเขาจะผลัดขนเรื่อยๆ อ่ะตอนเด็กสีจะไม่ได้ชัดมาก ไม่ได้สดมาก
ค่ะ
อ่ะเขาก็จะค่อยๆผลัดขน
ก็อยากได้ อ่า นกเด็กหรือว่านกโตพร้อมทำพันธุ์ก็ทางร้านก็มีนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ อันนี้เป็นฟินเจ็ดสีค่ะ ใครที่แบบว่าอยากเลี้ยงนกสีสันเลี้ยงในบ้านนะคะ แล้วก็ดูแลง่ายไม่สกปรกฟินเลยค่ะ เพราะว่าอ่าสีสันสวยแล้วก็เสียงไม่ดังด้วย
ค่ะ
อึน้อยค่ะ ใช่ แล้วก็แบบ
กินน้อยไหมลูก
กินน้อยด้วย
<laughs> กินน้อยแต่วันนี้เหลือแต่หน้าดำเนาะ
<laughs> อ่าสีสันสวยเลย ส่วนใหญ่ตอนนี้เหลือแต่หน้าดำ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็เหลือน้อยด้วย แต่ก็เดี๋ยวมีเข้ามาอีกนะคะ
อ่าใช่มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะฟินเจ็ดสี
ค่ะ
ใช่ราคาดีด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ตัวละห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อย
คู่ละเก้าร้อยอ่ะที่ร้านจะขายคู่ละเก้าร้อยตัวละห้าร้อยอันนี้เป็น
ค่ะ
sun conure อายุประมาณสามปีกว่าๆค่ะใช่อันนี้เป็นไซส์แบบพ่อแม่พันธุ์เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างกรงนี้จะอยู่กันเป็นคู่เมียเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ อันนี้คู่ละหมื่นสองใครที่แบบกำลังเก็บ sun รุ่นพ่อแม่พันธุ์จะเอาไปทำพันธุ์
ค่ะ
เป็นรุ่นนี้ได้เลยใช่คือผลัดขนเสร็จหมดแล้วพร้อมทำพันธุ์เอาไปก็แขวนรังแขวนอะไรก็คือไข่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะหมื่นสอง
ใช่
นะคู่นี้
หมื่นสองค่ะ
ค่ะ <laughs> อะไรลูก
เล่นเล่นกล้อง
<laughs> โอ๊ย ว่าไงลูกฮะ อ้าว ๆ ๆ ดู
แต่ถ้าใครที่แบบว่าบ้านติดกับคนอื่นเนี่ยเลี้ยงไม่ได้นะคะ
<chuckles> ค่ะ
เสียงดังมากซัน
เสียงเขาจะดังนิดนึงนะ
ใช
ซันค่ะ
่ ค่ะ ใครที่กำลังหากรงนะคะ จะเอาไว้เลี้ยงนกนะคะ ที่ร้านมีหลายหลายขนาดหลายแบบนะคะ ถ้าอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ค่ะสำหรับเลี้ยงพวกนกใหญ่หรือเลี้ยงนกเล็กก็ได้เลี้ยงแบบหลาย
ค่ะ
ๆ ตัวรวมกันนะคะแล้วก็มีตั้งแต่ไซส์เล็ก
ค่ะ
ไซส์เล็กเริ่มต้นราคาเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบ เองนะคะไซส์เล็ก
ค่ะไซส์เล็ก
ไซส์นี้ค่ะ
ไซส์นี้ค่ะไซส์เล็กค่ะ
ใช่อันนี้ใครที่เลี้ยงนกเล็กค่ะ forpus เลิฟเบิร์ดเนี้ยเลี้ยงได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
มีไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้สำหรับใครที่แบบเอาไปเพาะพันธุ์สามารถใช้เป็นขนาดมาตรฐานแบบนี้ได้ค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ใช่
กรงเนี่ยทางร้านสามารถส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ถ้าเป็นพวกกรงพวกอาหารอุปกรณ์นะคะสามารถจัดส่งได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ยกเว้นนกนะ
ยกเว้นนกใช่
ค่ะ นกทางร้านทรายไม่ได้ส่งนะคะ
ใช่ค่ะ
กรงก็มีหลายไซส์หลายแบบหลายราคา
อ่ากรงมีหลายไซส์หลายแบบเลย
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นกรงพกพาค่ะสำหรับใครที่เลี้ยงนกลูกป้อนหรือนกเชื่องๆนะคะ
ค่ะ
อยากจะพาไปออกข้างนอกก็สามารถใส่กรงแบบนี้ได้พกพาง่ายแล้วก็
เริ่มต้นยังไงครับ
ค่ะ
ดีไซน์น่ารักด้วยอ่าถ้าเป็นรุ่นข้างตัวข้างบนค่ะ จะมีสองไซส์เนาะไซส์เล็ก
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ ไซส์ใหญ่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ
ค่ะ
อ่าเราก็เลือกตามขนาดนกของเราได้เลยจ้ะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นโค้งตัวนี้ค่ะของโชบิเนาะเอ่อราคา
ค่ะ ค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบ ตัวนี้
ค่ะอันนี้ก็อุปกรณ์นะคะเนี่ยคอน
อ่าอุปกรณ์มีหลากหลายค่ะมี
ลูกสนเอา
ค่ะ
คอน
ไว้ทำอะไร
ลูกสนเอาไว้ให้นกแทะเล่นคลายเครียด
อ๋อ
อ๋อ
เหมือนเหมือนลูก
อ่า
นกอะไรอะคะ
ได้ทุกนกเลยค่ะพวกนกปาก
เหมือนลูกอ๋อทุกนกเลย
อ๋อ
ขอได้ทุกนกเลย
เขาก็กินไปด้วยใช่ไหมคะหรือว่าเอาแทะเล่น
จะ เขาไม่กินนะคะคือคือใช่เขาก็จะแทะเล่นแล้วพอยุ่ยแล้วเขาก็ทิ้ง <laughs> เราก็ทิ้งใช่
อ๋อ
ให้เขาคลายเครียด
ค่ะในโซนนี้ก็จะเป็นอาหารเนาะ
ค่ะ อันนี้เป็นโซนอาหาร
ค่ะ
โซนอาหารก็มีหลากหลายเลยค่ะ
ค่ะ
มีตั้งแต่ของนกเล็ก ตั้งแต่ฟินยันพวกนกใหญ่มาคอกระตั้วมีหมดเลยค่ะ
อ่าถ้าจะสั่งก็คือสามารถปรึกษาได้ใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
อ่าใช่
อาหารเหมาะสมกับนกประเภทไหนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใครที่เป็นมือใหม่นะคะสามารถปรึกษาได้เลยค่ะ
อ่า
ในเพจก็ได้
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
อาหารนี่เราส่งได้นะคะ
อาหารส่งได้ค่ะอุปกรณ์ส่งได้ค่ะ
ค่ะ อ่าเนี่ยค่ะร้านเปิดทุกวันไหมคะ
ร้านเปิดทุกวันนะคะ แปดโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ร้านก็จะอยู่ในซอยอะไรคะอันนี้
ซอยสิบสี่
ซอยสิบสี่ค่ะก็จะไม่ไกลกับร้านลุงชัยนะติดใกล้ๆกัน
ใช่ค่ะซอยสิบสี่ตรงกลางซอยใช่ อยู่ใกล้ๆกัน
ถนนเมนใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหมครับ
ค่ะอยู่ในโซนสัตว์เลี้ยงนะคะนี้
โซนสัตว์เลี้ยง โซนสี่นะคะโซนสัตว์
ค่ะโซนสี่โซนสัตว์เลี้ยงนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไปคอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะแล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย